มาครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่สภาพอย่างสวยนะครับผมอัปเดตกันให้ดูกันแบบครบๆนะครับผมคันแรกก่อนเลยนะครับเป็น วืออส นะครับผม หนึ่งจุดห้า ตัวมิดราคาดีคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์หลักหมื่นนะครับคันต่อไป Z Edition ปี สิบเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับไมล์หลักหมื่นลูกค้าบอกเลยอย่างสวยนะครับคันนี้นี่เลย Corolla Cross ใครชอบสายประหยัดนะครับผมไฮบริดสวยๆเลยนะลูกค้าคันนี้ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปีอย่างใหม่นะครับผมและนี่เลยสปอร์ตนะครับรอๆนะครับผมยาริสปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นและนี่เลยท็อปสุดนะครับใครชอบแบบว่า popular หน่อยๆนะสีขาวมุกเลยลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใครชอบนะครับห้าคันนี้นะไปดูคลิปเต็มกันได้เลยมาผมกลับมาเจอกับหลังเพชรยนต์อีกแล้วนะครับต้องกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์กันด้วยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่นะอัปเดตกันให้ดูแบบครบๆนะครับไม่ว่าจะ segment ไหนนะจัดได้เลยคลิปนี้ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับคันแรกนะครับเข้าใหม่นะบอกเลยว่าอย่างหล่อนะ วืออส นะครับนี่ รีโว่ก็มีนะครับหรือจะเป็น Corolla Cross นะใครชอบแบบว่าสายไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันนี่จัดได้เลยนะอย่างคุ้มนะครับเตะแบบว่าคิดคิดแบ็กนะมีคิดแบ็กด้วยนะครับอย่างสวยนะครับลูกค้าใครชอบแบบว่าประหยัดน้ำมันสุดๆอีกอีโก้คาร์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปด พันนะสภาพสวยคู่เลยนะครับบอกเลยวันนี้ครบจบแน่นอนก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคัดสรรรถมากันอย่างดีแค่จัดรถก็ฟาดไปเกือบชั่วโมงแล้วนะครับนี่มากันดูคลิปนี้บอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับรีบจับรีบจองนะครับจองให้ทันก็พอนะครับสำหรับห้าคันนี้นะเลขไมล์หลักหมื่นทุกคันลูกค้าคันแรกก่อนเลยนะครับผม วืออส หนึ่งจุดห้า ตัวมิดสภาพอย่างกิฟสภาพอย่างใหม่นะคันนี้ขาย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้าบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับคันนี้สภาพดีนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะไฟนะครับสวยๆนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม Daytime Running Light มาแบบครบๆนะนี่ยางรอนะครับ Daylight นี่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะสภาพดีมากๆนะครับลูกค้า นี่เป็นงานตะเข็บทุกอย่างสวยหมดนะครับลูกค้ามีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ปัญหาลูกค้าอันนี้สภาพแรกเข้านะครับอันนี้ขอย้ำก่อนเลยนะครับล้อแม็กนี่เป็นงานสีเทาลมดำนะครับสภาพอย่างสวยลูกค้าแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนยางปี สองพันยี่สิบสาม นะเอาไปใช้กันอีกยาวๆจนลืมแน่นอนนะครับลูกค้าบอกเลยสภาพดีมากๆได้เบาะหนังนะครับผมตัว ชุดตกแต่งนะ ภายในนะครับจะเป็นสี rose gold นะสภาพอย่างสวยนะลูกค้าคอนโซลคอนโซลนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับพวงมาลัยกิ๊บกิ๊บนะครับ multifunction มาครบๆนะ rose gold เด่นๆนะครับลูกค้าสำหรับตัวมิดนะคุณผู้หญิงต้องชอบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับด้านหลังนะเบาะสวยนะครับงานดีลูกค้าแน่นๆตึงๆสภาพกิ๊บๆนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆนะครับผมสภาพใหม่มากๆนะภายนงภายในนี่ใสๆสภาพสวย คันนี้หล่อจริงนะครับ หลังคาด้านบนนะครับ เป็นแบบคันตะลันคาตาลันนะครับผม สภาพดีเลยนะลูกค้า น่าใช้มากๆนะครับผม ใครที่สนใจนะ Vios นะครับ สมรรถนะดีๆนะครับผม เลขไมล์หลักหมื่นนี้จัดคันนี้ คุ้มสุดๆนะน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับลูกค้า เมคอาร์ตกลมคมสวยกริบเลยนะนี่เมคองเมคอาร์ตนะครับ อยู่แบบครบหมดนะ สภาพดีนะครับผมยางอะไหล่เป็นไง โชว์ยางอะไหล่นิดนึงนะครับ มีไปครบๆเป็นไงนะครับผมทางมงพงทางมะพร้าวนี่เป็นไงซีลแท้เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะลูกค้า เมคอาร์ตกลมคมสวยนะครับในส่วนของตัวหลุมยางอะไหล่นะไม่มีเคาะไม่มีบุบนะลูกค้าสภาพดีแบบทั้งคันของจริงนะ ใครสนใจนะสำหรับ Vios คันนี้นะครับสามารถโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเป็น segment ที่ลูกค้าต้องการเนาะขับต่างจังหวัดได้ในเมืองประหยัดนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะสำหรับตัวมิดนะครับในส่วนตัวภายในนะครับผมเลขไมล์แปดหมื่นลูกค้าพระเจ้าไมล์อย่างน้อย นี่อย่างสวยนะครับเรือนไมล์นี่ใหม่กิ๊กหมดเลย หน้าจอไปก็พบนะครับผมสภาพคือของดีจริงนะ แอร์เออฉ่ำๆเย็นๆแน่นอนลูกค้าสำหรับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะ อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้านะครับดูห้องเครื่องนิดหนึ่ง นี่ให้ลูกค้าดูห้องเครื่องนิดหนึ่งอันนี้สตาร์ทให้ดูเลยนะ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับสตาร์ทเป็นชึ่งเลยนะลูกค้านี่สภาพแรกเข้านะครับผมบอกเลยว่าเครื่องอย่างนิ่มนะครับฟังเสียงดูได้นะลูกค้า ได้เครื่องยนต์นะครับ Duo วี ที ไอ นะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะสุดยอดลูกค้า ไปต่างจังหวัดนะครับผมในเมืองในเมืองสบายนะครับลูกค้าประหยัดน้ำมันแบบสุดแล้วนะครับสำหรับ วี วี ที ไอ นะครับ ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงสมบูรณ์สุดๆลูกค้าสภาพอย่างดีนะครับล้างแค่รอบเดียวเท่านั้นเอามาถ่ายให้ลูกค้าดูแล้วนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบนะสภาพอย่างสวยลูกค้าห้องเครื่องนี่เนียนใหม่กิ๊กเลย สภาพอย่างดีนะครับนี่แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเหลือๆน็อตเนิร์ดไม่มีแกะลูกค้าฝั่งก้งฝั่งแก้ม สวยเนียนหมดทั้งคันจริงๆนะคันนี้ สภาพสวยกิ๊บนะครับบอกเลยว่าอย่างคุ้มใครสนใจนะครับสำหรับ Vios สภาพดีๆแบบนี้นะครับโทรเบอร์ด้านล่างด่วนๆได้เลยนะ มานะครับคันที่สองนะเอาใจสายถึกสายบึกสายบึนนะคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆได้เป็นรถเข้าใหม่ที่มาเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นลูกค้าบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะเป็น Z Edition ตัวแรกนะครับในตำนานของเราเนาะโป่งล้อพองเรียบร้อยนะครับสำหรับโฉมนี้นะได้โป่งล้อพองเรียบร้อยได้หน้าหล่อนะครับ ไฟตัดหมอกมีไปครบๆนะครับผมไฟน่งไฟหน้าใสกิ๊กนะครับช่องลงช่องลมทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะ สภาพอย่างดีคัดเกรดมาให้เรียบร้อยนะครับผมแม็กนะครับได้เป็นอัลลอยเรียบร้อยไม่ใช่ฝากระทงกระทะอะไรนะล้อแม็กเลยนะครับลูกค้าอัลลอยสวยๆนะครับยางปียี่สิบสองสภาพดีได้เป็นยางดันลอปนะ ตัวนี้หล่อหมดนะโป่งล้อซุ้มล้อไปสวยๆนะครับลูกค้าสภาพคือกิฟของจริง นี่ ในส่วนของตัวแคปนะครับโอ้ยตัวนี้รู้สึกว่า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้เกียร์ออโต้นะครับผมสุดของจริงนะครับคันนี้นี่ภายนงภายในใสๆใหม่ๆพวงมาลัยสวยนะครับเกียร์ออโต้งานดีแบบสุดๆนะเครื่องเล่นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับผมเบาะแน่นเบาะตึงสภาพสวยเลยคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมหลังจากลงไปนี่ติดจองแน่นอนนะใครช้านี่บอกเลยว่าอย่างอดนะคันนี้ สภาพดีลูกค้าแรกเข้าสู่ร้อนๆนะตาโลโก้ Z Edition ไปครบๆนะครับตัวนี้นะครับ มีกันชนเซ็นเซอร์หลังมาพร้อมหมดนะสภาพอย่างสวยนะครับลูกค้าน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมสำหรับ liner ต้องขออภัยด้วยนะยังไม่ได้ล้างนะลูกค้านะอันนี้ให้ดูเลยว่ารถแรกเข้าของจริงนะครับ สภาพดีคัดสวยอีกหนึ่งคันนะครับไฟทงไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักนะครับตัวรถนะครับเหลี่ยมมุมคมสันนะครับสภาพสวยหมดนะ งานดีแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวภายในนิดนึงนะ ภายในแอร์ฉ่ำแอร์เย็นลูกค้าสภาพอย่างสวยพวงมาลัยใหม่กิ๊กนะครับเครื่องเล่นวิทยุนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายโทรออกได้นะครับผมเลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นโอ้โหไมล์หลักหมื่นแทบทุกคันนะครับเข้ามาล็อตนี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างแรงนะใครสนใจรีบจับรีบจองด่วนๆนะคันนี้ผมบอกเลยว่าไปเร็วแน่นอนนะครับสภาพอย่างสวยคันนี้นะอย่างคุ้มนะครับอย่างคุ้ม เบาะเบอร์นี่กิ๊ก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 นะ ห้องเครื่องนะครับตัวนี้หัวใจสำคัญเลยของตัวกระบะเนาะ แต่คันนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมน็อตเนิร์ดไม่มีแกะลูกค้าเครื่องยนต์ไม่มีไขไม่มีแกะทุกส่วนสวยหมดนะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้นะ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าลูกค้าตัวนี้ได้เป็น Asian Boost แล้วนะก็คือ boost การออกตัวนะครับแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผมบอกเลยว่าสุดของจริงสำหรับตัวเครื่องนี้นะปัจจุบันซึ่งยังใช้อยู่เลยนะลูกค้าสุดจริงนะหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะครับ ฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์จัดๆนะนี่ไฟหล่อๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีไขหัวกะโหลกเคาะบุบไม่มีนะลูกค้าสภาพอย่างดีฟูกด้านบนฝากระโปรงสมบูรณ์หมดลูกค้าหมุนหมดทุกอย่างอยู่ครบๆนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบลูกค้าเมคองเมคอาร์ตกลมคมสวยกริบทุกจุดเลยตัวนี้บอกเลยว่าหล่อของจริงนะหล่อของจริง คันต่อไปคันนี้นี่เป็นไงเข้ากับผมไหมนะหล่อจัดนะครับผม แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปียี่สิบสามนะคันนี้ปียี่สิบสามเลขไมล์สามหมื่นโลลูกค้าอย่างคุ้มได้ตัวไฮบริดนะครับผมยี่สิบสามโลลิตรนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อีกต่างหากนะครับสุดจะคุ้มเลยลูกค้าคันนี้สภาพดีจริงนะ ด้านหน้านะครับผมลูกค้านะครับ ติดกรอบด้านหน้านะครับผมเนี่ยชุดตกแต่งด้านหน้านะของแท้เดิมจากศูนย์นะครับติดมาด้วยนะครับลูกค้าบอกเลยว่าอย่างแพงนะคันนี้อันนี้อยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะจากศูนย์นะครับลูกค้าอันนี้ให้ลูกค้าไปแบบฟรีๆนะให้ลูกค้าไปแบบฟรีๆสภาพดีไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบๆได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light คือครบหมดเลยลูกค้าช่องลงทุกช่องลมทุกอย่างสวยกิฟนะครับผมสภาพดีคัดเกรด A ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ งานดีและสวยทุกมุมทุกจุดจริงๆฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันตาโลโก้นี่ ไฮบริดนะครับไปก็พบนะลูกค้าสภาพคือสวยของจริงนะ ตัวนี้มี kit black ด้วยนะครับล้อแม็กเป็นอัลลอย two-tone นะ ได้เป็นยางมิชลินไปใช้หล่อๆได้เลยลูกค้า ยางนะครับผมปีเดียวตัวรถเลยนะ ถือว่าไปใช้คุ้มๆนะครับ อ่าภายในนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า หล่องานดีนะครับหล่อและงานดีมากๆนะครับผมเบาะสวยนะครับ ได้เป็นสีแดงคาดด้วยคอนโซลสีดำหล่อสวยสุดๆนะพรมมาเรียบร้อยทั้งคันนะครับลูกค้า สภาพ กิฟของจริง พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมลูกเล่นไม่ต้องพูดถึงลูกค้า เหลือๆและครบเครื่องมากๆนะครับ หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับผม สุดของจริง Air Auto เนาะ ถือว่าอย่างสวยนะครับ คันนี้มี kit black นะ เตะปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับแต่อันนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับผมนะ อ่า กุญแจอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ เป็นเปิดไฟฟ้านะครับผม ใช้นิ้วเปิดก็ได้นะครับ หรือเตะเป็น kit black ก็ได้เนาะลูกค้าถือของสัมภาระเยอะๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวถาดท้ายนะครับ สภาพดีนะครับ เนียนสวยสนิทนะ ตัวด้านหลังนะครับผมนี่เป็นไงยืดหดได้นะครับผมนี่ อย่างสวยนะครับลูกค้าบอกเลยสภาพดีน็อตเนินไม่แกะไม่ไขนะ นี่เป็นไงเมคอาร์ตตึงเปี้ยนะครับผมสภาพอย่างสวยลูกค้า ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างสวยกริบนะครับผมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี สภาพดีนะครับรอยแตกรอยหักรอยร้าวคราบหลงคราบเหลืองไม่มีให้เห็นแน่นอน สภาพคือสวยของจริงลูกค้าใช้ได้คุ้มๆเนาะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าป้ายแดง ขายแตะเกือบประมาณล้านสองเลยนะโอ้โหลูกค้าซื้อในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะซื้อสดยังคุ้มเลยลูกค้าบอกเลย งานดีของจริง แผงกระจกนะครับ ด้านข้างทุกอย่างนะเป็นโครเมียมตาโลโก้โคโรล่าคอร์สไปครบๆนะ นี่อย่างหล่อนะครับ ภายนงภายในนี่เบาะแน่นๆ เบาะสวยๆ เบาะตึงๆนะครับ ใช้กันแบบคุ้มๆได้เลย ภายในนี่โอ้โหแบบว่า น่านั่งสุดๆนะ โอ้โหเงียบกริบนะครับผม สตาร์ทแบบเงียบกริบลูกค้าบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะ พวงมาลงพวงมาลัยอย่างสวยลูกค้าดูดิ นะนี่เป็น multifunction งานดีนะ พวงมาลัยนี่เป็นหุ้มหนังแบบอย่างดีเลยลูกค้าพรีเมียมสุดๆนะคันนี้ นี่กล้องถงกล้องถอยใหญ่ๆชัดๆแบบนี้นะลูกค้านะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมคันนี้อยากขายนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สุดยอดของความคุ้มแล้วนะครับผมนี่เป็นไง แอร์เออฉ่ำๆเย็นๆนะครับลูกค้า E อี วี Mode มีนะครับผมกันรถเลื่อนถลายมี อ่า Divvy Mode มีนะครับ ก็ถือว่า คุ้มมากๆคันนี้จัดเลย นะจัดเลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าราคาดีราคาสวยมากๆเนาะ ซุ้มล้อโป่งล้อนะครับผมสวยกริบนะครับลูกค้าตัวนี้เดิมแท้มาจากโรงงานนะ ชุดแต่งครบๆนะครับผม สภาพคือของดีจริงนะ สำหรับห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงเลยลูกค้า บอกเลยว่ากริบนะครับผมเลขไมล์สามหมื่นเองเนาะ นี่เลขไมล์สามหมื่นเอง ถือว่าคุ้มมากๆนะ Corolla Cross นะครับผม โอ้โห หล่อจริงนะ สำหรับห้องเครื่องนะครับผม แยกส่วนกันอย่างชัดเจนนะครับ ได้เป็นตัวไฮบริด Gen สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บตัวไฟนะ ยิงตรงไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งจะช่วยการทำงานกันแบบหมุนเวียนตลอดนะ ก็ถือว่าคุ้มประหยัดนะครับ จบในคันเดียวเลยเนาะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เอ บี เอส นะครับผม มีไปครบๆนะ เอ บี เอส แต้มสีครบหมดนะครับผม ตัวอยู่ข้างๆตัวแบตตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังตัวฟูกด้านหลังในสวยกริบหมดเลยลูกค้า ท่อองค์ท่อแอร์สายฟงสายไฟใหม่กิ๊กหมดเลย สภาพอย่างดีนะครับ คัดเกรดคุณภาพให้เรียบร้อยเนาะ สภาพสวยของจริงนะครับลูกค้า ราคาดีคัดเกรด A นะ คานตรงคานแท้นะครับ ไม่มีคดไม่มีงอ สภาพคือสวยของจริงน็อตเนิร์ดไม่แกะไม่ไขลูกค้า สภาพเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะนี่ฟูกเฟิร์กด้านบนนะสวยกริบนะเมกองเมกอาร์ตกลมคมสวยหมด สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบพร้อมปั๊มตาโตต้าเรียบร้อย เอาเรื่องลูกค้า น่าใช้สุดๆนะ ใครสนใจนะครับผมสามารถโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า สุดจะคุ้มนะครับ อ่ามากันที่นะครับผมวัยรุ่นนะวัย teen วัย teen เรียนจบใหม่นะครับผมหรือว่า ลูกค้าเพิ่งเรียนกำลังเรียนอยู่นะ อยากได้รถแบบว่าเอาไปเฮลกับเพื่อนนะ ไปทะเลได้นะขับต่างจังหวัดได้ไปไหนมาไหนได้ชิวๆก็จัดได้เลยนะครับสำหรับยาริสนะครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตลูกค้า ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทสุดจะคุ้มลูกค้า สภาพอย่างสวยได้สีดำเข้มๆแบบนี้นะหล่อของจริงนะคันนี้กระจังหน้าหน้าทุกอย่างสวยเนียนใหม่หมดลูกค้า สภาพดีไมล์หลักหมื่นนะครับผมตัวนี้ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ เลย ขาย สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะพระเจ้าอย่างถูกนะ อย่างสวยนะครับคันนี้งานดีหมดนะลูกค้า สภาพภายนงภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับใหม่กิ๊กนะครับพวงมาลงพวงมาลัยนี่เนียนๆนะได้เบาะหนังหุ้มนะครับเดินด้วยด้ายสีฟ้าอย่างสวยลูกค้า ในส่วนของตัวจอนะมีไปครบๆนะครับผมนี่ครบเครื่องสุดๆนะเลขไมล์วิ่งไปโอ้โหห้าพันเองเหรอ ใช่เหรอ อ๋อห้าหมื่นไม่ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกค้ารอก่อน โอ้ยห้าพันจริงด้วย โหเลขไมล์วิ่งไปห้าพันโลลูกค้าสุดยอดนะครับอันนี้ไม่ขับเลยไงไม่รู้ อ่าน่าจะไม่ขับเลยนะครับกล้องถงกล้องถอยมีไปครบๆนะตัวนี้กะระยะครบเครื่องหมดเลยสภาพคือของดีนะครับคันนี้ลูกค้าคุ้มมากๆอ่าใช้ Android Auto นะครับผม Apple CarPlay ได้หมดนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเครื่องเล่นไม่ต้องพูดถึงลูกค้าบึ้มๆดังๆนะใช้คุ้มนะครับ Air Auto เบาะได้เบาะหนัง สุดยอดแล้วนะครับคันนี้ถือว่าครบเครื่องคุ้มค่าสุดๆนะ ด้านหลังนะครับเบาะแน่นเบาะตึงลูกค้านี่เนียนสวยสนิทนะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนแน่นอน ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับครบๆไฟทงไฟท้ายสวยหมดลูกค้าสภาพดี และส่วนของตัวถาดท้ายมีไปครบๆนะ พร้อมตาโลโก้โตต้าครบเครื่องเลยตัวนี้อะไหล่ศูนย์แน่นอนนะครับ ไฟท้ายสวยนะน็อตเนิร์ดไม่แกะนะครับลูกค้าสภาพอย่างดีนะคาทรงคาซีทนะครับมีไปครบๆลูกค้า ตัวนี้ครบเครื่องนะฟูกด้านข้างทุกอย่างใหม่หมดนะลูกค้าไม่มีริ้วรอยถลอกสักนิดเลย อย่างคุ้มน็อตเนิร์ดไม่แกะไม่ไขนะครับ กล้องถอยไปครบนะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ ใครสนใจนะครับผมรีบโทรเบอร์ด้านล่างด่วนๆนะ คันนี้นะครับพลาดนี่จบเลยนะลูกค้าบอกเลยพลาดนี่จบเลย ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะภายในนะ ภายในสวยนะครับ ภายในสวยได้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะครับ ตัวนี้ไปได้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะ เก้าสิบสอง แรงม้า เก้าสิบสอง แรงม้าลูกค้าถือว่าคุ้มมากๆ ได้กระบอก สี่ สูบนะ ถือว่าวิ่งต่างจังหวัดไม่ต้องพัก ไม่ต้องหยุดนะ เป็นอีโคคาร์ก็จริงแต่ว่าวิ่งทางไกลได้สบายเลยลูกค้า นี่อย่างสวยนะ ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่หมดนะ คันหน้านะครับ เบ้าไฟหน้าสวยหมด สติกเกอร์ติดจากโรงงานครบๆนะ น็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีไขนะครับลูกค้า สภาพคือของดีจริงนะ ฟูกด้านบนฝากระโปรงสมบูรณ์หมดนะลูกค้า สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆหมดเลย สภาพอย่างคุ้มนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับตัวท็อปสุด อันนี้ Popular ของจริงนะ ได้สีขาวมุกนะครับ สภาพสวยลูกค้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย สีขาวนะครับ ตัวสปอร์ตพรีเมียมสภาพสวย ไฟนุ่งไฟหน้าใสกิ๊กนะครับ Daytime Running Light ไปก็ครบนะครับ กระจังด้านหน้านี่คือใหม่หมดนะ ช่องลงช่องลมทุกอย่าง สวยเนียนสนิทนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบๆนะ สภาพภายในนะครับ ลูกค้าไม่ต้องพูดถึงนะครับผม Push Start Smart Entry นะครับผมมาแบบครบหมดนะ คือตัวท็อปสุดลูกค้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับ แบบครบเครื่องนะ ให้ดูแสงสีเสียงกันนิดนึง ตัวนี้อย่างคุ้มนะครับ อ่าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปียี่สิบเอ็ดนะลูกค้า นี่เป็นไง สภาพหัวกงหัวเกียร์ใหม่หมดนะครับผม คอนโซลคอนโซลสวยกริบนะ ตัวนี้เรือนไมล์ MID นะครับ แสดงผลเป็นจอสีเรียบร้อยนะ มี Lane Departure Alert นะครับผม ครบเครื่องนะสำหรับตัวออปชันนะครับ นี่เป็นไง Lane Departure Alert มีนะ ตัวนี้คือของจริงนะครับ นี่อย่างสวยอย่างสวย เลขไมล์นะครับผมตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน โล เลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ สภาพดีจัดเลยลูกค้า เอาไปใช้คุ้มๆได้เลย นี่เป็นไงกุญแจนะครับ นี่อย่างครบเครื่องนะ ตัวนี้สวยจริงนะครับ จัดกันได้เลย ได้เบาะหนังนะครับผม Air Auto นะ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นพิเศษอยู่แล้วสำหรับตัวท็อปเนาะจะเดินด้วยด้ายสีฟ้า สภาพสวยๆ สดๆ นะครับ คันนี้บอกเลยว่าหล่อของจริงนะ เบาะด้านหลังนี่แบบสวยกริบนะ โอ้โหนะ ใช้งานน้อยจริงนะเนี่ยคันนี้นะครับ ก็จะมีตัวรูๆนี่เขาจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้นะแต่นี้ก็จะเป็นระบายอากาศนะครับผมทำให้ลูกค้านั่งสบายและนุ่มมากขึ้น ไม่อมความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ ตัวฝ้าด้านบนนะครับ จะคุมโทนในโทนสีออกดำเทานะครับ ก็หล่อเลยลูกค้า ระบบความปลอดภัยถือว่ามาครบๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไม่ว่าระบบเบรกเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Lane Departure Alert นะ มีไปครบ Airbag เจ็ด จุดนะ สุดขีดนะครับผมน็อตเนิร์ดไม่แกะนะ สภาพคือสวยเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน ในส่วนของตัวนี้นะ นี่เป็นไง ชุดเติมลมยางฉุกเฉินไปก็ครบนะครับผม ตัวนี้สภาพกริบๆเลยปะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องบอกเลยว่าหล่อ คันนี้หล่อของจริงนะครับลูกค้า เดี๋ยวรีบรีบไปลงนะ รีบไปลงให้เลยนะครับ บอกเลยว่าอยากขายนะครับสำหรับรถเข้าใหม่โซนนี้นะ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเนาะ น็อตไม่แกะนะครับลูกค้าแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเหลือๆของ จี เอส นะครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับ สวยกริบนะครับลูกค้าสภาพอย่างดีนะครับนี่ยังรอนะ เครื่องยนต์นะครับได้เป็น เก้าสิบสอง แรงม้าแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ แรงบิดไม่ต้องพูดถึงนะครับ ออกตัวดีกว่าเดิมแน่นอนนะสติ๊กเกอร์มอกติดไปก็ครบนะครับน็อตเนิร์ดไม่ไขไม่แกะลูกค้านี่ ยางสวยฝั่งกงฝั่งแก้มสวยหมดนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดเลยนี่ตัวคานด้านหน้านะครับผมสวยกริบนะครับลูกค้าหมดหมดทุกอย่างอยู่แบบครบๆนะ บอกเลยนะครับชนหนักชนน้ำน้ำท่วมนะของเราไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอนนะครับ หรือเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ไม่ได้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับที่เราเนาะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ตอนนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมรถ ห้า คันนี้แรกเข้าของเรานะไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นลูกค้า จับจองกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างสีแดงๆที่วิ่งวิ่งอยู่นี่นะ จัดเลยนะลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนทั้ง ห้า คันเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ